ดีครับสวัสดีครับป้าขอกุญแจรถหน่อยไปเอาของ
สอนที่โชคดีนะ ได้ลูกชายลูกสาวในคนเดียวกันเลย โอ้ยไม่ต้องอายหรอกป้าเห็นนิ้วก้อยอะป้าก็รู้ตั้งแต่
อยากจะเข้าคณะอะไรอ่ะ
วารสารธรรมศาสตร์ครับ
แล้วอย่างนี้ชุดนักศึกษาจะใส่กระโปรงหรือกางเกงอะ
เสื้อ นี่มันยุคไหนละ gender fluid อะมันก็เรื่องปกติป่ะ ฟังโกนะ อยากทำอะไร อยากเป็นอะไร เป็นไปเลย ไม่ต้องสนใจเสียงรอบข้าง โกเอาใจช่วย
เก่งมากค่ะโก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโก
ต้องทักว่าอ้วน
แปะ แปะห้ามทักเรื่องน้ำหนักนะครับ ให้ชวนคุยเรื่องซีรีส์ที่จอยเขาชอบดู
แต่การทักเรื่องรูปร่างนี่มันเป็นการ break the ice ที่ง่ายที่สุดนะ
ไม่ได้ครับแปะ มันเป็นการ body shaming เขาจะเป็นอะไรก็เรื่องของเขาครับ แปะ
ต้องทักว่าอ้วน
ไม่นะแปะ
ต้องทักว่าอ้วน
เลดโค้ดส่งสัญญาณไปที่โกเล็กที
ได้ค่ะ โกเล็ก
อดทนไว้เฮีย
แต่เขาทำกันแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
แต่สิ่งที่เขาทำกันมาตั้งนาน มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกเสมอไป
ไม่
คิดถึงตอนเป็นเด็กๆ เวลามีผู้ใหญ่มาทักเฮียก็ไม่ชอบไม่ใช่เหรอ สิ่งที่เราไม่ชอบก็อย่าไปทำกับคนอื่น มันมีแต่ผู้ใหญ่ห่วยๆเท่านั้นแหละที่ทำกัน แต่เฮียดีกว่านั้น
ไม่ ฉันทนไม่ไหวแล้ว
ขอร้องล่ะ ให้มันจบที่พวกเรา
จอย แปะเห็นจอยแล้วเนี่ย แปะก็รู้สึกว่า จอยควรดูซีรีส์สตาร์ทอัพนะ เหมาะกับผู้ประกอบการวัยรุ่นแบบจอย
แปะก็ดูอะค่ะเนี่ยโห หนูติดมากเลยแปะ
เอาได้แล้วเอาได้แล้วเอาได้แล้วก็แค่
เห็นไหมนะครับว่าอาวุโสจะทำให้คุณร่วมวงสนทนาได้อย่างแนบเนียน และไม่เผลอพูดอะไรที่ทำร้ายจิตใจวัยรุ่น